หลวงพ่อสมภพโชติปัญโญ ท่านได้เทศน์ตอน ฝึกอานาปานุสติ รู้จิตใจผู้อื่น ฝึกให้จิตสงบค่ะ ไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
บางองค์ทำไมคนบางคนสามารถรู้จิตใจผู้อื่น สมัยก่อนอาตมาเป็นเด็ก เป็นหนุ่มๆหัวแข็ง ฮิปปี้ไม่เชื่อใครง่ายๆอยากจะลองลองดี จริงๆไม่ใช่ลองดีหรอกลองชั่ว เอาความชั่วของตนเองเนี่ยไปลอง หลวงปู่สิงห์อยู่ที่ วัดบ้านท่าไร่เดี๋ยวนี้ยังไม่ตายนะ ยังอยู่ หลวงปู่สิงห์นี่ยังไม่ตายมีชีวิตอยู่แต่ท่านไม่ค่อยรับใคร อายุก็ประมาณสักแปดสิบ หกแปดสิบเจ็ด ยังยังยังอุดมสมบูรณ์อยู่แต่ท่านก็ไม่ค่อยรับใครท่านเป็นคนพูดน้อย ท่านเป็นคนเมืองโขง ศรีธันดร น้ำตก อังกาลาลีผี ทางประเทศลาว ประเทศลาวสมัยนั้นบวชแล้วจะต้องข้ามฝั่งโขงมาเรียนหนังสือประเทศไทย เรียกว่าเรียนหนังสือใหญ่ เรียนหนังสือใหญ่ก็คือเรียนบาลีเขาเรียกว่ามูลกระจาย ท่านมาพร้อมกันกับเพื่อนสองคนแต่เพื่อนนั้นหัวไม่ดี เรียนไม่ได้มาเป็นเพื่อน ท่านเรียนหนังสือเก่งมากบาลีนี่เก่งมากเลยเขาให้ท่องนะสามปี หลักสูตรมูลกระจายท่านบอกว่าโอ้ย ที่เอาหยังมากินเฮียนสำเนียงฮอดสามปี สิไปเฮ็ดอีหยังกินไว้ซั่น ท่านเรียนสามเดือน ท่องได้หมดเลยหลักสูตร บาลีนี่เก่งมาก แต่เพื่อนของท่าน เพื่อนของท่านนั้นมันญาทานขุน อย่าว่าแต่สามปีแล้ววะ สามสิบศาสตร์ผมก็บ่จบอันนี้ว่าซั่น เพิ่นนั่นปึกเพิ่นนั่น แต่หลวงปู่สิงห์นี่เก่ง บอกว่าอุ้ย ถ้าไปเรียนถึงสามปีสิไปกินหยังว่าซั่น สามเดือนเท่านั้นแล้วซ้ำเนี่ยว่าซั่น ก็เรียนสามเดือนจบ แล้วก็แปลยกศัพท์อะไรเก่งมาก แต่ในอาการแปลนั้นมันมีแต่เรื่องปฏิบัติ เรื่องอริยสัจสี่เรื่องปฏิจจสมุปบาทเรื่องศีลสมาธิปัญญาเรื่องอภิญญาเรื่องจิต ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะเรียนไปทำไม เรียนไปก็มีแต่คำสอนเราไม่ได้ทำ เหมือนอ่านตำรายาเฉยๆกินก็ไม่ได้กิน เหมือนเอาตำรายามาอ่านตัวยาก็มีอยู่แล้วคือคำสอนของพระพุทธเจ้า เราอ่านไปเอายาใส่ในกระเป๋าไม่กินมันจะหายได้อย่างไร ไป ชวนเสี่ยวของท่านคือเพื่อนกัน ญาทานพรหม เข้าป่าเฮาปฏิบัติธรรม ญาทานพรหมบอกว่าโอ้ยอยากให้ส่วนแต่เหิงผลว่าซั่น ผมมันบ่ได้อีหยังมาเป็นหมู่ซื่อๆแต่อย่าลืมนะ ไอ้คนที่หัวปาดเปลืองเก่งๆเวลาปฏิบัติธรรมสู้คนปึกๆบ่ได้เด้บัดนี้ อย่างอาตมานี่ถ้าให้เรียนหนังสือนี่ยอม เตรียมตัวตกไปโลด จึงยอมไม่ได้ชั้นไหนเลยแต่ให้นั่งสมาธินั่งหลับตาเนี่ยสบาย บ่ได้ทองยังให้ปวดขมอง มันไม่จำ แต่ช่วงหลังมันมันค่อยจำของมันเอง หลวงปู่ขุน ไปว่าซั่นผมอยากให้ส่วนเตอเหิงผลว่าซั่น สมัยก่อนนู้นนะมันไม่มีเทคโนโลยีเอาเอากระบอกไม้ไผ่ใส่น้ำเอิ้นว่าบังทิ้ง บังทิ้งบังบังไม้ไผ่บ้านใหญ่ ทะลุสองป้องเอาน้ำใส่ เอาสายผูกคอน แล้วก็บาตร เอาบริขารใส่ก็พากันไป เข้าป่าเข้าดงทำความเพียรเอาตามหนังสือนี่ล่ะ ดูลมหายใจเข้าหายใจออกทำไปทำไป แต่หลวงปู่สิงห์ที่เรียนหนังสือเก่งๆไม่ได้เรื่องเลย มันฉลาดเกิน อย่าลืมนะสมาธินี่เวลาจิตจะเป็นสมาธิคือพอดี สมะ แปลว่าพอดี อธิ มาต่อกันเข้าเป็นสมาธิแปลว่าพอดีอย่างยิ่ง หรือว่าเสมอนั่นเองสมะเสมออีควร เอามันจากสามภาษานี่แน่ลาวแน่ ไทยแน่เอาเขมรพร้อมอยู่บ่ฮะ เอาแก้วนำเป็นหยังตุกหลายที่หินเงียบเถียงอักยาวโดยจงหึงเบาเก้าพีหยังโดหรือเป็นหยัง มันจึงจะเข้าใจเอาหลายๆอันเนี่ยเป็นหยัง ทีนี้ หลวงปู่หลวงปู่สิงห์เนี่ยไม่ได้เรื่อง มันเรียนเก่งนั่งไปมันก็วิจารณ์นี่มันเป็นอย่างนั้นได้หรือเป็นอย่างนี้คนไหนเรียนมากมันมีข้อมูลมาก สรุปไม่ลง ส่วนญาทานขุนนี่เฉยแต่เว้ยนั่งสมาธิบุดเดียวเห็นนั่นเห็นนี่ขึ้นมาเลยบัดนี้ ญาทานว่าซั่น เอาบ่ให้เงินว่าซั่น เป็นบ้าบอกว่าซั่นเพิ่นเนี่ย เฮ้ยมันบ้าอย่างไรหลายคือยังในอยู่หั่นว่าซั่นมันเคาะโปกๆเปกๆมันบอกอยู่ว่าซั่น ไปไปเบิ่งว่าซั่น เดินไปว่าตั้งเป็นแถวเลย เอาบอกว่าซั่น แต่หลวงปู่สิงห์ท่านเก่งท่านเก่งวิชาการเนี่ยมันก็สำคัญมันก็คุ้มครองกัน พระพุทธเจ้าท่านบอก ผู้ที่จะไปอยู่ป่าพระจะไปอยู่ป่าต้องเก่งอภิธรรมอภิวินัยด้วยนะ อภิวินัยคือวินัยอันยิ่ง เรียนในนักธรรมไม่รู้ ต้องไปเรียนให้ละเอียดในพระไตรปิฎก ถ้าเรียนนักธรรมว่าภิกษุถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ มีราคาเกินห้ามาศกต้องปาราชิก ตายลงเอเลก จบ ไม่ได้ขยายแต่ในอภิวินัยใน พระไตรปิฎกบอกว่าของที่จะต้องปาราชิกนั้น ไม่ใช่เพียงแต่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ ทรัพย์ในดิน ทรัพย์ในน้ำ ทรัพย์ในอากาศ ที่ไม่มีเจ้าของ ภิกษุอยากได้มีไถยจิตจะเอา ไปเอามาโดยพลการ ถ้าเกินห้ามาศกท่านก็ตายแล้วจากความเป็นพระ เพราะนั้นภิกษุที่ไปตายอยู่ในป่าในเขา ไปเอาทรัพย์สมบัติที่เขาฝังเอาไว้อะไรไว้เนี่ย เจ้าที่เจ้าทางเขามีอยู่เขาโกรธขึ้นมาว่าไอ้หมอนี้ไม่ใช่พระแล้ว เขาก็ลงโทษ ทำให้เป็นไป หลวงปู่สิงห์บอกว่า ญาทาน ทรัพย์ในดิน ภิกษุมีไถยจิตอยากได้ทำให้เพียงเอาไหนี่เคลื่อนที่ออกมาเนี่ย ท่านต้องอาบัติปาราชิก ท่านตายจากภิกษุท่านเอาไม่ได้ จังสันติว่าสันผมโมโหจักเว้ยว่าสัน ให้นั่งไป หลวงปู่สิงห์คิดอะไรขึ้นมาเนี่ย หลวงปู่ขุนทนไม่ได้ต้องเดินไปหาอยู่ในกฎ พึดอีหยังนี่นี่ก็ดอกกระเดียแท้จอกหลอกแกกแหลกนี่มัน ไม่ใช่คิดธรรมดาเนี่ย ไปบิณฑบาตไปเห็นลูกสาวเขาสวย เขาใส่บาตรให้ เพิ่นบ่เบิ่งแต่มือเขาได้เพิ่นเบิ่งไปหัวหน้าเขาเพิ่นบาดเนี่ย มานั่งสมาธิแทนที่จะ มาภาวนาพุทโธมันกลับมาปาดโธเพราะว่าได้บาดเนี่ย มันบ่แม่นพุทโธแล้วบัดมันปาดโธขึ้นมาแล้วบาดเนี่ย คิดไปเห็นแต่ใบหน้าผู้หญิงคนนั้นน่ะ เรานี่ทำไมแห้งแล้งเหลือเกินเนาะชีวิตของเราเนี่ยเกิดมาตายเปล่านะเพิ่งคิดไป ญาทานขุนยางขวากขวากขวากมา เป็นบ้าจันบ่เดี๋ยวนี้พระท่าน เอาเขาเขาเลยยังบ่พ่อบ่ยังจะเอาโตเขาอีกทีเดียวนี่พระท่าน นึกอายขึ้นมา สภาพจิตเช่นนี้ ไม่ได้ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ มันรู้ขึ้นมาได้ หลวงปู่ขุนนี่แกเพิ่งจะตายไปเนี่ยแต่ไม่ดังนะ เพราะท่านเป็นพระโบราณ พระโบราณคือพระแบบ พระแบบมหานิกายนั้นเขาเรียกว่าพระโบราณ พระพระธรรมยุทธ์เนี่ยเป็นพระสมัยใหม่คือเพิ่งบวชใหม่เมื่อสมัยรัชกาลที่สี่ เกิดมี เพราะนั้นก่อนหน้านั้นน่ะไม่มีธรรมยุทธ์ไม่มีมหานิกาย ไม่รู้จักอะไรคือมหานิกายอะไรคือธรรมยุทธ์ ก่อนหน้านั้นเขาเรียกว่าคณะสงฆ์ไทยธรรมดาพระสงฆ์ธรรมดา พอมาแยกกันนี้ดอก ฝ่ายหนึ่งเป็นธรรมยุทธ์แล้วก็เลยมาตั้งชื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งว่ามหานิกาย มหาแปลว่าใหญ่นิกายแปลว่าหมู่ Big Section General Section คำว่านิกายแปลว่า section แปลว่าหมู่ ส่วนฝ่าย อะไรพวกนี้ ทีนี้ หลวงปู่ขุนท่านก็ สัญญากัน หลวงปู่สิงห์ว่าอย่าถิ่มกันเด้อ แม่นเป็นจังไดกับเบิ่งแย่งกันแน่เด้อ ผมยอม ตอนนี้หลวงปู่สิงห์ยอมนะ ที่เรียนเก่งๆยอมหลวงปู่ขุนบ่ได้ยังหลวงปู่ขุนนั่น เฮียนนะโมเจ็ดมื้อจึงจบ ความฝึก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เจ็ดมื้อท่องเอาเกือบตายจังได แต่ว่าเรื่องจิตนี่สงบง่าย เก่ง บางคนนี่ ที่เรียนหนังสือไม่เก่งเนี่ยเหมาะที่จะมาทำอย่างนี้ ถ้าเจริญอานาปานสติเนี่ยเหมาะกับคนโง่ เหมาะกับคนฉลาด เหมาะกับคนปานกลาง เหมาะหมดเลย ทีนี้ วันหนึ่ง หลวงปู่สิงห์เนี่ย ท่านเป็นบ้า พอทำความเพียรจะจัดแล้วเนี่ยเกิดวิปลาส นั่งมาได้ยินแต่เสียง เสียงคนจะมาฆ่า กูจะฆ่ามึงวันนี้แหละ กลัว สั่นอยู่ในกุฏิ หลวงปู่ขุนอยู่อีก บ้านหนึ่งต้องเดินทางมากลางคืน ไม่มีใครบอกรู้เอง มันบ่มีผู้ใดฆ่าเจ้าดอก เจ้าเป็นบ้าซื่อๆว่าซั่น ย่านจิตเจ้าของมันหลอกอุปทาน บ่มีไผดอก สุดท้ายท่านก็ไม่เชื่อ เหมือนคนจะมาฆ่าจริงๆ ท่านต้องโดนหน้าต่าง โดนหน้าต่างวิ่ง น้ำโขงเต็มฝั่ง ลอยคอข้ามฝั่งโน้น ไปได้อย่างไร ไปด้วยฤทธิ์บ้า เนี่ยผู้คนกับพายเหือน้ำบัดเนี่ย เพิ่นนี่ลอยบ่ได้ไปดิ เพราะว่าเพิ่นนี่บ่เป็นบ้าเด้ ก็ไปอ้อยกันไปเทศไปสอนกันมันบ่แม่นมันบ่แม่นผมดูอยู่เชื่อผมไหม มันเป็นอุปทานจิตของท่านมันเป็นกรรมเก่าที่มันหลอกหลอนอยู่ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นมันก็สิ้นกรรม สวงวะวันหนึ่ง พอเกิดเชื่อมีสติขึ้นมาภาพเหล่านั้นก็หายเสียงเหล่านั้นก็หาย ก็ขี่เรือกลับมา นำกัน เทศมันกันฟังมา ถ้าเป็นอย่างนี้มาอยู่ถึงสองครั้ง สุดท้ายหลวงปู่สิงห์ก็ พอจะเก่งได้ พอหลวงปู่สิงห์เป็นอะไรเรียบร้อยเข้าใจเสร็จแล้วเนี่ย หลวงปู่คุณมาว่าเศร้าได้บาดนี้ ห้องสัญญากันว่าบ่ถิ่มกัน บาดนี้ ญาทานก็ดีแล้ว บ่เป็นหยังแต่นี่ต่อไป ผมก็สิเศร้า หูผมกัน หนวกได้หูนอกได้หูในของบ่หนวก ผมก็สิบ่สอนไผท่านก็อยู่ในที่บ้าน บ้านหนองฮูฝอยลมเนี่ยริมฝั่งแม่น้ำโขงเนี่ย ของจังหวัดหนองคายเนี่ยอำเภอ เซกาอำเภอบึงโขงหลง เพิ่งจะตายไปเมื่อสี่ห้าปีเนี่ย วันหนึ่ง อาตมาก็ไปอยู่กับหลวงปู่สิงห์เป็นฮิปปี้ผมยาวๆเหมือนเหมือนลูกหลานนักศึกษาเนี่ย สมัยนักศึกษาเข้าป่าเยอะๆเราก็หัวรุนแรงอีกแบบหนึ่ง เราไม่เข้าป่าเราเข้าวัดไปหาลองของ ก็ไปอยู่กับหลวงปู่สิงห์ ท่านก็จัดกุฏิให้อยู่คนเดียวเป็นพ่อขาวไม่ไม่โกนผม ทำสมาธิท่านบอกอย่างไรก็ฟังไปทำไป ทีนี้ กลางคืนวันนั้นมีปัญหาเรื่องความคิดมากก็ไปกราบหลวงปู่ เล่าให้ท่านฟังท่านบอกว่าผมรู้ ผมคิดว่าคนมีปัญญา จะแก้ไขตนเองได้ เพราะ เพิ่นเข้าใจว่าเขามีปัญญาขี้แท้เขาโง่เกือบตาย เพราะเพิ่นเห็นเขาอ่านพระไตรปิฎกมาหลาย เข้าใจว่าคนมีปัญญามันสิแก้ไขปัญหาตัวเองได้ก็เลยปล่อยไป ก็เลยคุยกัน ผมแห่งยากกว่านี้ว่าซั่น ข้อยเป็นหาง่ายยากกว่าเจ้าข้อยเป็นบ้าสองเทื่อพุ่น ลอยความแม่น้ำของก็พูดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา แล้วก็พูดเลยไปถึงหลวงปู่ขุน เสียดายเด้ ว่าซั่น มีความหุ่งเต็มพุ่งเพียงปากบ่สอนผู้ใด ตายถิ่มซื่อๆ เสียดายคนเด้ว่าซั่น เนี่ยปู่ขุนนี่สิบ่สอนไผ เพราะแกบอกว่าสอนคนเนี่ยมันยาก สอนหัวเจ้าของผู้เดียวนี่ว่าซั่น มันก็ยากอีหลีได้เลยซุมื้อนี้ก็ได้แนว อยู่ดีๆเพิ่นมาห้ามให้ปฏิบัติธรรมเพิ่นพากันไปเล่นไพ่เพิ่นว่า ก็มีพากันไปหากินตำบักหุ่งเพราะว่าจะแม่นแซ่บตำบักหุ่งก็ได้ ก็ธรรมดา ธรรมดาที่ มันยาก แต่คนง่ายมันก็มี หลวงปู่ขุนก็เลยไม่สอน หลวงปู่สิงห์ก็จม โอ้ยว่าซั่น เสียดายคนเด้ ว่าซั่น คันฮู้จังซั่นก็บอกหมู่สอนหมู่ในก็ใคร ไม่มีใครรู้เลยว่าหลวงปู่ขุนเนี่ยท่านมีฤทธิ์มีเดช ห่มผ้าก็บ่แม่นผ้าสีนี่เด้ ผ้าเหลืองเอ้เฮ่เอ้เฮ่แบบวัดบ้านเราอยู่ในวัดบ้าน บ่ฮู้จักหยังดอกวินัยก็บ่ฮู้ แต่ว่าเราพูดเรื่องของหลวงปู่ขุนนั่นทั้งคืน ว่าบ่บ่บอกบ่สอนหมู่ ฮู้แล้วก็น่าสิสอนตายแล้วมันก็แล้วเด้คนแนวนี้ว่าซั่น เสียดายเด้อยากให้ผมนี่เด้ว่าซั่น อยากให้ผมนี่เด้เนาะเก่งๆคือเพิ่นผมสิสอนผมบ่ขี้คร้านดอกว่า พรุ่งนี้เช้ายังไม่สว่างเลย หน้าหนาวยังไม่สว่างเลยเดินลัดหมอกมาน้ำหมอกมากๆนะผ้าคลุมเปียกเบิด มาจากบ้านหนองหูฝอยลม เราคุยกันอยู่บ้านท่าไร่บนเหนือน้ำ ฮือผ่ามาเลย จอมผ่ามา เป็นบ้าบ่บ่พากันรับกันนอนบ่เราว่าเว้าพื้นให้บ้านมันได้หยังขึ้นมาก อยากไล่ว่าซั่น หูหนวกๆอยากไล่เฮาคุยเรื่องเพิ่นอยู่คนละหมู่บ้าน ตอนนี้ต้องต้องยอมกราบ โอ้ยขอโทษเนี่ยปู่คันเฮาเว้าคันบ่ได้ยิน ได้ผิดไปแล้วเสียดายมันยากสอนคนนี่ละว่า คันผมสอนคนเก่งผมก็สิสอนผมอุกอังคันเว้าพื้นสอนคนนี่สอนบ่เป็น ที่สอนไม่เป็นนี่เพราะอะไร เพราะว่าผู้ใดก็ตาม ถ้าสามารถได้อะไรมาง่ายๆ มันจะไม่รู้จักคุณค่า เหมือนกับคน ตาดี สอนคนตาบอด ถ้าตาดีเห็นสีขาวสีแดง บักตาบอดมาถามมันนี่เป็นจังใดขาวเหรอ ที่ว่าจังใดวะนี่นี่เด้ขาวจันพานอยู่บ่เห็นบ่ สิเห็นจังใดแล้วคันเห็นข้อยสิถามเจ้าบ่พะวะ แดงเป็นจังใด แดงใจวายอยู่นี่บ่เห็นบ่บ่ มันกลมๆบ่หรือเงาๆแดงนี่เพิ่นยังสิว่าเตะเข้าไปเอง เราก็ไม่สามารถจะอธิบาย แต่ถ้าเราสามารถทำให้ตาเขามองเห็นอะไรขึ้นมา เราก็ไม่ต้องบอกอย่างนี้เด้แดงเด้ขาว ทีนี้ ผู้ใดบรรลุธรรมเข้าใจธรรมง่ายๆ สอนคนอื่นไม่ค่อยได้ เพราะคนอื่นไม่ง่ายเหมือนกับเรา เหมือนกับคนใบ้ฝัน คนใบ้หูจักอยู่บ่คนปากกึก คนใบ้มันฝันกลางคืนมันจะแก้ฝันให้เราฟังจะว่าบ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 า จากมันมาบอกอย่างบัดนี่มันก็แก้ฝันมันเมื่อคืน เมื่อคืนนี่มันฝันจังซี่ คนดีๆฟังไม่รู้เรื่องเลยว่ามันฝันอะไร จริงๆมันฝันเป็นเรื่องเป็นราว แต่เวลามันจะมาแก้ความฝันให้เราฟังเนี่ยเราฟังไม่รู้เรื่องเลย มันก็เลยเป็นเรื่องยาก หลวงปู่ขุนท่านง่ายเหลือเกินท่านนั่งสมาธิ เดียวเดียวปีแรกเท่านั้นนะเข้าป่าสององค์ ท่านรู้จักอะไรต่ออะไรหมดมีฤทธิ์มีเดช ความคิดคนอื่นแกรู้ คำพูดคนนวง พอบอกว่านี่เด้นี่วิทยุเฮาก็มี โทรทัศน์เฮาก็มีอยากเบิ่งช่องใดเพราะว่ายังว่าเตะเข้าไปอีก ทีนี้แกไม่สอนใครเลย เวลากินข้าวเนี่ยไม่ถือตัวหรอก ฉันข้าวด้วยกัน อาตมาบวชใหม่ ท่านก็บอกมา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 ฉันนำกันเนี่ยยสุด ยากหลายพระสัน เขาหามาให้กินนี่ก็ยังสิเอาคนละผ้าอยู่ผ้าเดียวนี่ก็มันแล้วเราเป็นยังพระอย่าสุเลี้ยงยาก เรายังนึกละอายพระวินัย พระวินัยท่านไม่ให้ฉันคณะปรัมประ นอกจากเวลาที่มันจำเป็น เพราะนั้นพระท่านจึงฉันในบาตร ท่านจะมีข้อยกเว้นว่าเดินทางไกลไปทางเรืออยู่มากด้วยกันบิณฑบาตไม่พอฉันจึงเอาหัวจุ่มใส่กัน อันนี้บ่จังสั่นเพิ่นนั่นเฮ้มามากินน้ำกันนี่ว่าซั่น ลาบปลาข้าว ผัดไปอยู่ทั้งเพิ่นพุ่นบาทนี่ ทีนี้เราจะกินอย่างไรเราเป็นพระน้อย ไอ้คิดจะไป จ้ำเอาถ้วยแซ่บๆมันก็คือจะอายผู้น้อย ก็จ้ำเป๊ะอยู่แต่อันถ้วยใกล้ๆเนี่ยนะ ท่านก็กินไปช้าๆท่านก็ดูใจเรา ว่าอยากจ้ำถ้วยนั้นคักๆๆบางเด้คือในใจเพิ่นย้ายถ้วยมาให้เลยเอาเอาจ้ำจ้ำกันว่า เนี่ยได้มันแซ่บให้เรากินหั่นว่าซั่น ยื่นถ้วยมาให้เราเลยเอาจำจำจำว่าซั่น สิอายให้หยังเดี๋ยวนี้เนี่ยมันแซ่บ เนี่ย เรานึกว่าอัศจรรย์ นึกว่าเอ๊ะทำไมท่านรู้ พอเราคิดอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยว่า สิมาอัศจรรย์หาสแตกหยังเดี๋ยวนี้ไว้ท่าน มันเป็นของธรรมดา มันเป็นของสาธารณะ ผู้ใดก็เป็นได้คันฝึกดีๆมันว่า มันบ่ผูกขาดนะผู้นั้นผู้นี้ไปเฮ็ดจบเจือในที่เฮ็ดความเพียรให้เฮาตื่มพร้อม เฮ็ดจบเจือจังได๋ผมนั่งสมาธิจนสิดากโปกบ่แล้วบ่เห็นมันเป็นจักเทื่อว่าซั่น มันยังบ่ทันเป็นล่ะเอ้ยบ่ม่วนเด้มันเนี่ย อดเอาล่ะเอ้ยเทื่อบุญเฮามี บ่เป็นตาฮักคือหยังในบัดนี้ บัดสิกินข้าวอิ่มเพิ่นว่า ตั้งอกตั้งใจทำความเพียรไปเด้อเทื่อบุญเฮามีโอ้ยว่าจังซี่ก็ใครแน่ดอกเว้ยคิดในใจตะกี้ให้เฮาพร้อม ก็มีกำลังใจ นี่สิ่งเหล่านี้วิทยาศาสตร์ไม่สามารถจะรู้ได้ ต่อมา ท่านไม่รู้วินัยหรอกนะ เพราะท่านอ่านหนังสือไม่ได้ พระวินัยบอกว่าภิกษุจับต้อง สัตว์เดรัจฉานตัวเมีย ต้องอาบัติปาจิตตีอย่างเนี้ย เพิ่นก็อาศัยหลวงปู่สิงห์บอก หลวงปู่สิงห์สอนท่านก็จำเพราะท่านอ่านหนังสือไม่ได้ บอกนี่เน้นน้อย งัวเข้าวัด ไปไม่น้อยไปไล่งัวออกฉัน เณรน้อยก็แล่นไปไล่งัวผมงัวแม่บัดเนี่ย เราหาหยังบ่ได้บ่มีค้อนมีไม้เราก็เอาฝ่ามือตบกระโพกงัว ไปนานเพิ่นว่า บ่จักบ่งัวแม่เพิ่นว่า มันต้องอาบัติให้ไปตบจับงัวแม่เพิ่นว่า เณรน้อยว่าผมบ่จักเนี่ยปู่ เณรน้อยก็ผัดสลอบาดเนี่ย ฮอดยามมื้อเช้าเขาเจ้ามาจังหัน ปิ้งปลามาได้บัดนี้ปลาแม่ไข่ เนี่ยท่านคุณมันก็เอาปลามาแล้วมันนำของบ่อึดปลาบีไข่มันมากินนานเนี่ยปูปลาแม่เนี่ยหันแม่ไข่ว่าซั่น ห่วย ปลาแม่ก็ยามมันเป็นหยังแล้วมันตายแล้วเหรอมันว่า เนี่ย คือคือคือความไม่เข้าใจทางพระวินัยแต่ท่านก็ถือท่านไม่มีเจตนา ต่อมาท่านก็ตาย ทีนี้หลวงปู่สิงห์ที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ถ้าใครอยากจะลองก็ลองดูได้ โรงเรียนปิดลองไปขอเข้ากรรมฐานกับหลวงปู่ดู ถ้าหากว่า หลวงปู่มีเวลาให้ แต่น่าเสียดายว่าท่านแก่มาก หลวงอายังหนุ่มสมัยนั้นหลวงปู่ก็ ยังยังหนุ่มอยู่เพราะว่ามันยี่สิบปีคืนมาแล้ว ท่านก็ประมาณหกสิบกว่า ก็ท่านจัดกุฏิน้อยให้ นั่งทำความเพียร คิด คิดมากเลยตั้งแต่ตีสาม จนสว่าง จิตนี่ไม่เคยสงบเลยมีแต่คิดเพราะว่าเราเนี่ยมันมีประสบการณ์มาก นั่งก็คิดเดิน ยกขาขึ้นข้างนี้เจ้าของไปยืนแผ่แว่อยู่พูนทะเลเมดิเตอร์เรเนียนผลยืนจกกระเป๋าจุ๋ยดูนกนางนวลดูเรือดูแพ นึกถึงสมัยครั้งไปอยู่แอฟริกาคิดถึงบ้าน วันไหนคิดถึงบ้านก็เอามา ยืนอยู่ริมฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแล้วก็มือล้วงกระเป๋ามองดูนกนางนวลมันบินมองดูเรือ โอ้ยเทงเต้งอยู่กลางทะเลมหาสมุทรเรานี่เหมือนเรือกลางสมุทรเมื่อไหร่จะถึงบ้านถึงช่องคิดถึง มันคิดเห็นอย่างหนอพอจากไหนมันคิด บางทียกขาขึ้นเนี่ยมันคิด ข้างเธอเลอไว้มึงจะเหยียบดินมึงคิด เอาจนมึงเศร้าขนขาเดียวเกเรไว้นี่ พอมันหยุดคิดก็เหยียบขานี้ลง ยกขานี้ขึ้นคนไปยืนแผ่แว่อยู่ทะเลแดงคนบานเนี่ย เมืองเจดานั่น ยิ่งมีประสบการณ์มากมันยิ่งคิดมาก เอาขาห่างไว้บอกให้มึงเหยียบขี้ดินมึงคิดเก่งหลาย มันหยุดเหยียบไป เดินก็คิดนั่นตอนนี้โมโห มันคิดเก่ง วันนี้ จะไม่ให้มันกินข้าว ตอนนี้เองไม่กินข้าววันนั้นมันคิดเก่ง ข้าวไม่กินกลางคืนคิดอีกทั้งคืน จนถึงสี่ทุ่ม คิดมาตั้งแต่ตีสามจนถึงสี่ทุ่มวนไปเวียนมาไม่หยุด นอนหนา นอนตูมลงข้างนั่งนี่เลยไม่ได้เอาขาเหยียดออกดอกโกรธ นอนตึ้มเฮ้พอกูไม่ได้เป็นพระอรหันต์ดอกว่าสัน มันเครียดให้เจ้าของมันคือเก่งหลายเอามันไม่อยู่ นอนตุ้มลงไป สักพักหนึ่งได้ยินเสียงรองเท้าแตะดังมาแต๊บ แต๊บ แต๊บ เสียงหลวงปู่สิงห์ ไม่มีไฟฟ้าสมัยก่อนท่านก็ใช้ไฟฉาย สมภพ ครับ นอนแล้วบ่ ซะก็นอนเมื่อกี้นี่ก็นอนแต่ลุกขึ้นมานั่ง เปิดประตูออกมาหาเพิ่นเพิ่นยืนอยู่ใต้ มันคิดหยังกระดอกกระเดียไทยเด่นเนาะ เป็นหยังจังวุ่นจังวายไทยเด่นเนาะ คิดนั้นอยากบรรลุธรรมไม่ได้คิดอะไร ลงมานี่บ่แม่นสิมาเอาหยังใด มาปล่อยมาปะมาละมาวาง คันมันเป็นตนเป็นตัวผมสิเอามาแจกจ่ายยายปัน สิมาเอาหยังกับมัน มีแต่ความไม่เที่ยง มีแต่อนิจจังทุกขังอนัตตา เจ้าคิดไปความคิดเจ้าก็บ่เที่ยง คิดมาแต่น้อยจนฮอดมื้อนี้ ก็สิคิดไปอีกจนฮอดมื้อตายชาติหน้ายังสิคิดอีก จบบ่เป็นดอกความคิดอย่าไปเครียดให้มัน เข้าใจบ่ โอ้ เข้าใจ ตั้งอกตั้งใจทำความเพียรไปเด้อ เธอบุญเฮามี ขณะที่ท่านพูดอย่างนี้เรายังคิด โอ้ เรานี่นั่งอยู่ที่สูง อาจารย์อยู่ข้างล่าง เราอยู่บนกุฏิ เราน่าจะต้องลงไปนั่ง พับเพียบฟังท่านอยู่ตรงนู้น เราคิดอย่างนี้ หลวงปู่ว่าบ่ต้องลงมาดอก นั่งอยู่หันแล้ว ไม่มีลูกศิษย์ ไม่มีอาจารย์ ไม่มีบาป ไม่มีบุญ มีแต่รูปกับนามขณะ